สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ Lotte Milk Apple นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดื่มรสนมอัดแก๊สกลิ่นแอปเปิลนะจ๊ะ ก็ตัวนี้นะครับ เทก็มาขนาดนี้นะครับ ก็จะมีแก๊สออกมาเล็กน้อยนะครับ ก็ตัวนี้นะจ๊ะ ก่อนกินนะครับ มีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับ ในนี้มีถั่วเหลือง ใครแพ้ถั่วเหลืองก็หลีกเลี่ยงนะจ๊ะ และก็ในส่วนของที่เป็นแอปเปิลนะครับ เขาเขียนนะครับว่าเป็นมีกลิ่นแอปเปิลนะครับ 0.04% แอปเปิล กลิ่นแอปเปิล 0.04% จ้ะ ส่วนในเรื่องที่เขาเขียนนะครับว่าเป็นเครื่องดื่มรสนมอัดแก๊สนะครับ รสนมเนี่ยเราได้มาเป็นนมผงขาดมันเนย 0.82% นะจ๊ะ มาเดี๋ยวชิมกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง อย่างแรกนะครับ ตัวเนี้ยกลิ่นแอปเปิลเนี่ยค่อนข้างจะโอเค อย่างที่สองนะครับ ลืมบอกส่วนประกอบไป ส่วนประกอบมันมีอยู่ 3 อย่างจ้ะ หนึ่งนะครับ มีน้ำนะครับ สองน้ำตาลอ้อยนะครับ สามนมผงขาดมันเนย แล้วก็สี่กลิ่นแอปเปิลนะจ๊ะ ซึ่ง เฮ้ย เขาบอกว่า ประทับใจน้ำตาลอ้อยมาก ตัวเนี้ยต่างจากของไทยชัดเจนเลย เพราะอะไรครับ น้ำตาลอ้อยอ่ะมันจะให้รสชาติความหวานอ่อนๆออกมานะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ นี่ตรงนี้เขาเขียนนะครับว่า no corn syrup หรือว่าไม่ใช้นะครับน้ำเชื่อมข้าวโพด เพราะว่าถ้าเกิดเวลาใช้น้ำเชื่อมข้าวโพดนะครับ ความหวานมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เฮ้ยความหวานที่ละมุนนะครับ แล้วก็หนึ่งความหวานละมุนแล้วสองในเรื่องของอัดแก๊สเนี่ย อันเนี้ยเป็นแบบประมาณอารมณ์ sparkling drink เลย ก็คือว่ามันเป็นความซ่าอ่อนครับ sparkling drink ก็คือว่าเวลาคุณนะครับจินตนาการง่ายโค้กหรือเป๊ปซี่อะไรก็ได้ เทไปนะครับ ทิ้งไว้ 5 นาทีแล้วคุณมากิน คุณจะรู้สึกว่าพี่อันความซ่ามันหายไปเหลือนิดเดียว ไอ้นี้ก็ความซ่าแบบนั้นจ้ะนะครับ อย่างที่สามนะครับ ในเรื่องของรสนม มันก็ใส่ไปนะครับ นมผงขาดมันเนย 0.82 มันก็มี มันไม่ถึง 1% อ่ะ มันก็จะมีแบบอะไรอ่ะ รสนมอ่อนๆออกมา นิดนึง นิดนึง เข้ากับสีนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเรากินไปเนี่ย ก็คือเครื่องดื่ม ที่เวลาดมมีกลิ่นแอปเปิลออกมานะครับ แล้วก็กินไปมีรสนมอ่อนๆ และก็ซ่าอ่อนๆออกมานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ มันเป็นรสนมอ่ะ กับแอปเปิลมันนิดนึง นมผงขาดมันเนย 0.82 แอปเปิล 0.04 ประมาณนี้แหละจ้ะ <laughs> แต่ว่าเฮ้ยโอเคนะโอเคนะ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ที่สำคัญที่ประทับใจตัวนี้คือว่าเฮ้ยใช้น้ำตาลอ้อยอ่ะที่มันมีความหวานแบบละมุนนะครับ มันจะไม่หวานแบบโค้กเป๊ปซี่บ้านเราที่แบบเฮ้ยหวานแบบหวานอ่ะไอ้ที่แบบว่ามันใช้แบบหวานละมุนน่ะเออก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็นมก็อ่อนๆน่ะส่วนประกอบเป็น1% แอปเปิลก็อ่อนๆน่ะ <laughs> เพราะไม่ถึง1%ก็ถือว่าทำได้ใช้ได้ดีใช้ได้ดีใช้ได้ดีโอเคนะครับ และในนี้ก็มีน้ำตาลอยู่ 31 กรัมนะจ๊ะ โอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงนี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และใครอยากสนับสนุนพี่นะครับ ก็จะมีลิงก์ affiliate ของ Shopee ขึ้นอยู่นะครับ ก็สามารถไปกดได้ เออ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่วะจำไม่ได้นะครับ 35 หรือ 39 บาท ถ้าเทียบกับราคาก็ถือว่าแรงอยู่นะ ถ้าเกิดหลับตากินนะก็เนี่ยถ้าได้สักราคา 20 กว่าบาทนี่จะดีมากเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจำไม่ได้ว่า 35 หรือ 39 อ่ะจะไม่ถึง 40 นะครับคือว่าขึ้นหน่วยเลข 3 แล้วก็แบบว่าราคาจะแรงไปนิดนึงนะครับ แล้วเขาเขียนด้วยนะครับว่านี่ตัวสีแดงนะจ๊ะว่า บริโภคแต่น้อยเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ของพวกนี้เรากินได้นะครับ แต่กินแล้วอย่าลืมออกกำลังกายแล้วกันนะจ๊ะมาแล้วกลับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ